กล้าฟ้องกูปะล่ะ แต๊งค์ฟาดเดือด แฮชแท็กทนายขยะ ก่อนตำรวจจะแถลงปิดคดีแตงโม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน แต๊งค์ พงศกร ได้โพสต์รูปภาพที่ระบุข้อความว่า ด่าคนอื่นหิวแสง ดูตัวเองก่อนไหม แทนหน้ามารับเป็นทนายคดีดัง แต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไร ถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิม อวยแต่ตำรวจ ด่าผู้มีคุณูปการต่อประเทศ แฮชแท็กทนายขยะนอกจากนี้ยังระบุแคปชั่นอีกว่า คุณหญิงหมอท่านมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมือง เคยไปทำงานช่วยชาวบ้านตำรวจและทหาร ที่สามจังหวัดชายแดนใต้มาหลายปี ทนายจุกรูไปด่าคุณหญิงหมอเพื่ออะไร คดีแตงโมไม่ใช่แค่เรื่องของมึงกับแม่แตงโมสองคน คนอื่นๆเขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นความรู้สึก และการทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน ก็ไม่ใช่เรื่องของมึง คนไทยทั้งประเทศก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและเรียกร้องความถูกต้องและโปร่งใส แฮชแท็กทนายขยะ แฮชแท็กกล้าฟ้องปะล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ